สวัสดีครับผมแน็กนะครับผมจากเพจ แน็ก Big Bike นะครับวันนี้นะครับเราก็มาดูกับคันนี้นะครับกับ Suzuki V-Storm หกห้าศูนย์ เอ็กซ์ ที นะครับ รถคันนี้ก็เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับผมรถก็เป็นรถมือเดียวเลยนะครับไม่มีล้มหรือชนหนักนะครับมีตำหนิบ้างตามการใช้งานนะครับของแต่งก็จัดให้เต็มคันเลยนะครับ มาเริ่มกันด้วยนะครับก็เห็นเด่นชัดเลยนะครับก็จะเป็นปี๊บแบบ ที ที เค นะครับตรงรุ่นนะครับผม ชุด crash bar เป็นของ SRC นะครับมีแตรไฟฟ้านะครับผมให้สองลูกนะครับ ชุดสปอตไลท์สามชุดนะครับผมเดินดีเลย์อย่างดีทั้งคันเลยนะครับ กาบหม้อน้ำ SRC นะครับผม กาดไฟหน้า SRC นะครับ แล้วก็จะมีตัวชุดวัดโวลต์แล้วก็พวกสวิตช์สปอตไลท์นะครับผมเดินขึ้นมาใหม่หมดเลยนะครับแล้วก็รถคันนี้นะครับมีการทำเป็นสวิตช์ไฟฉุกเฉินให้แล้วนะครับผม ตัวนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค แล้วก็ในส่วนของตัวปี๊บหลังนะครับผมก็จะมีการเดินไฟมาด้วยนะครับ นี่แบบนี้นะครับตัวนี้นะครับก็อันนี้จะเป็นไฟเบรกนะครับผมพอเบรกก็จะมีไฟสีแดงขึ้นตรงนี้นะครับ สามารถถอดออกได้นะครับเป็นการเดินสายไฟเข้ากับตัวปี๊บนะครับตรงนี้ รถคันนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นห้าพัน กับอีกยี่สิบเก้าโลการันตีไมล์แท้เหมือนเดิมนะครับผม เดี๋ยวผมขอดูตัวสปอตไลท์ก่อนนะครับผมไม่แน่ใจว่าเปิดตรงไหนบ้าง นี่ครับสปอตไลท์ติดหมดนะครับผม แต่ก็จะเสียงเป็นแต่เบนซ์นิดนึงนะฮะ ตัวรถเดินนิ่งเงียบครับผม แล้วก็ในส่วนของตัวโช้คหลังนะครับได้มีการอัปเกรดสปริงขึ้นมาด้วยนะครับผม นี่ นี่นะครับ ตัวรถโดยรวมคือสวยทั้งคันเลยนะครับผม อ่าแล้วก็อีกอันนึงครับลืมแจ้งครับมีขาตั้งคู่มาด้วย โอเคครับผมคลิปนี้ก็ ลองดูสั้นๆนะครับผมกับเจ้า Suzuki V-Storm คันนี้นะครับผมใครที่สนใจก็ไปมาดูได้นะครับผมที่ แน็ก Big Bike นะครับรถอยู่รามคำแหงยี่สิบสี่นะครับผม ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง ห้า สาม ศูนย์ ห้า หก แน็ก นะครับผมรับซื้อขายแลกเปลี่ยนรถบิ๊กไบค์มือสองนะครับผม สะดวกสนใจอยากให้ปิดไฟแนนซ์ให้ลดภาระติดต่อได้เสมอนะครับผมโอเคครับผมคลิปนี้ก็สั้นๆครับผมกับ Suzuki V-Storm คันนี้ครับผมขอบคุณนะครับ